ฤดูกาลนะครับของสาวน้อยลำเพลินโชว์หรือสาวน้อยสองเนาะนะครับ ซึ่งเป็นหมอลำเลือดเนื้อเชื้อไขของพี่น้องบ้านแพงตำบลแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับ ด้วยการบริหารของนะครับน้องโจลูกไส้หลาพอสมการในสุภาพนะครับพร้อมกับเฮียหน่อยหมอลำไอดอลนะครับ วันนี้ตัวจริงเสียงจริงครับวันนี้นำทัพคาราวานมานะครับในการแสดงของฤดูกาลนี้ 120 กว่างานนะครับ วันนี้จะเป็นคืนสุดท้ายของฤดูกาลนี้นะครับ ฝากไว้นำนะครับ ผลงานการแสดงแล้วก็ขอบคุณไปยังเจ้าภาพ เจ้าการเจ้างานที่ติดต่อไว้นะครับสำหรับฤดูกาลหน้ากันนะครับ หลายแล้วนะครับ เกือบ100งานแล้วนะครับมกราคมกุมภามีนาเมษานี่ถือว่าเกือบเต็มแล้วสำหรับนะครับสาวน้อยลำเพลินโชว์ส่วนสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับเต็มไปฮอดพุนละครับปี 70พุนละ ขอบพระคุณเจ้าภาพทุกๆเจ้าภาพหมอลำบ้านแพงครับผู้สั่งซื้อเสียง ผู้สั่งซื้อเสียง ระดับนะครับทั้งด้านพี่น้องทั้งประเทศทั้งในประเทศทั้งต่างประเทศนะครับสันเก้าไปถึงเข้ามาสาวน้อยนี่โอ้ยนะครับเป็นภาคภูมิใจไปทั้งใดกัน พี่น้องผมพี่น้องฮอ นะครับหมอลำมาจากบ้านแพง นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์หนึ่งตำบลที่สร้างชื่อเสียงให้พี่น้องบ้านแพงเฮาวันนี้นะครับเป็นงานใหญ่ที่ขาดไม่ได้เลยขอบคุณไปยังเจ้าของสถานที่นะครับคืนนี้ครับท่านผอ.วัชริศนะครับพร้อมด้วยคณะครูอาจารย์ทุกๆคนทุกๆท่านนะครับที่จัดงานนะครับเป็นเจ้าภาพใหญ่ รวมไปถึงคณะกรรมการของโรงเรียนนำนะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ตรงนี้นะครับเราก็เป็นเจ้าภาพใหญ่ในการจัดงานครั้งนี้เงินที่พี่น้องเสียบัตรจองตั๋วกันเข้ามานะครับถือว่าเป็นทุนการศึกษาให้สำหรับนักเรียนโรงเรียนบ้านแพงเรานะครับเป็นโรงเรียนขยายโอกาสยังขาดอีกหลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่จะต้องบำรุงและพัฒนานะครับฝากไปถึงนะครับแฟนคลับแฟนเพลงมือนี้นะครับมีเพื่อนตามเพื่อนมีพี่ตามพี่มีน้องตามน้องนะครับโพสเฟซบุ๊กไปเลยท้องฟ้าปลอดโปร่งแจ่มใสดีครับหลังจากที่ 2-3 คืนฝนตกต่อกันอย่างต่อเนื่องมื้อนี้นะครับโอ้ยนมจูไปขอพรน้ำปูองค์ไงเฮ้าเนี่ยละองค์พระพิรุณองค์พระใหญ่ใจกลางบึงเรานะครับเปิดวงปิดวงเปิดฤดูกาลปิดฤดูกาลก็บ่พลาดจักเตียไปขอพรน้ำปูเพิ่นมื้อนี้ปูกับเมตตานะครับฝนไม่ตกทั้งวันได้ยินข่าวว่าจนสอดแจ้งจังปางพุ่นละ สุดยอดอีหลี นะครับมื้อนี้ขอบพระคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงครับพี่น้องที่นะครับเสียบัตรจองตั๋วกันเข้ามาแล้วนะครับวันนี้สุดคุ้มแน่นอน รับรองว่าพี่น้องบ่ผิดหวังครับกับผลงานการแสดงของนะครับสาวน้อยสองหรือสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับด้วยนะครับการบริหารของลุงจูพร้อมกับเฮียหน่อยนะครับ โอ้ยถึงหมอลำถึงรถแห่พี่น้อง สู่ไปคนเราเกิดมาแล้วนะครับ ถือว่าสร้างสรรค์ศิลปะสร้างวัฒนธรรมอีสานบ้านเฮาเคียงคู่กับคนบ้านเฮานะครับขณะที่กำลังมีแห้งมีกำลังบังชาอยู่วันนี้ขอบคุณไปยังท่านสทจันทร์นะครับ เดินทางมาจากสมุทรสาครมาให้กำลังใจลูกพี่นะครับมาจากสมุทรสาคร ผู้หลักผู้ใหญ่เป็นที่ปรึกษาของลุงโจนะครับซึ่งลุงโจก็ถือว่าขอบคุณไปยังผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่ให้เกียรติในการดำรงตำแหน่งเป็นรองกตตรนะครับสภ.โกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับพี่น้อง มื้อนี้ขอบคุณพ่อค้าแม่ขายหลายๆเด้อ ทั้งด้านนอกด้านในด้านซ้ายด้านขวาค้าขายกันดีๆตอนนี้พี่น้องทั้งไกลกำลังเดินทางมากำลังทยอยกันเข้ามา มื้อนี้อยู่น้ำกันพี่น้องครับฮอดตีใดมื้อนี้ฮอดตีใด สอดแจ้งกันไปเลยเนาะ นี่หลายคนเดินทางมาแต่ไกลนะครับวันนี้ขอบคุณไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับผู้กำกับนะครับแล้วก็ท่านสวปนะครับมื่อนี้อำนวยนะครับขอบคุณนะครับทางด้านพี่บูด้วยนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่เจ้าหน้าที่นะครับสอดแจกจังปางมานี่ถ้าไม่มีอะไรเกิดเหตุนะครับไม่มีเกิดเหตุทะเลาะวิวาทแต่ว่าบ่พลาดจักเทียได้พี่น้องครับบ้านเฮา จัดงานใหญ่ คนมาเป็นหมื่นเป็นแสนกับบ่ตีกันบ่ขากันจักเทียเด้ พัดตั้งแต่ยุคใหม่ขึ้นมานี่ คราวนี้ สองทุ่ม 57 นาที นะครับพี่น้องครับอีกไม่กี่ นาทีเท่านั้นนะครับ เขาก็จะเรียนเชิญผู้หลักผู้ใหญ่ขึ้นเก้าเปิดงาน สำหรับท่านที่อยู่ด้านนอกนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนรีบซื้อบัตรจองตั๋วกันเข้ามาเลยนะครับกับศิลปินของสาวน้อยเพชรบ้านแพงในฤดูกาลนี้ในค่ำคืนนี้ครับ แล้วก็ปะทะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับโตเกียวมิวสิกเต็มวงพร้อมกับนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับน้องอุ๋งอิง แล้วก็ศิลปินมากมายหลายท่าน เย่าลูกหยีเย่าเพชรบ้านแพงกับมาตัว ฝากไว้นำนะครับแล้วก็อีกหนึ่งงานอีกหนึ่งชิ้นโปรดักต์ใหญ่นะครับ นั่นก็คือ ภาพยนตร์คายอ้อ นะครับ ฝากไว้นำนะครับพี่น้องครับหลายคนว่าบ่ได้เข้าโรงหนังมาแล้ว10 ปี5 ปี20 ปีสิไปให้กำลังใจเธอนี่แหละเพราะว่าเป็นหนังใหญ่ เป็นหนังของคนอีสานบ้านเฮาเป็นหนังเรื่องแรกของวงการหมอลำนะครับที่จะฉายทั่วประเทศทุกโรงภาพยนตร์ 17 กรกฎาคมครับนับถอยหลังอีก 40 มือนะครับประมาณ 40 กว่าวันเท่านั้นนะครับเงิน100 กว่าบาทพี่น้องครับถือว่าตอนนี้เศรษฐกิจบ้านเมืองก็บ่คือเก่านะครับฉะนั้นคือเขาหาแนวให้กำลังใจหาแนวหิ้วใจก็คือ 17 กรกฎาคมครับ มีลูกจูงลูกมีหลานบอกหลานครับจูงมือบุตรฉุดมือหลานประสานมือแฟนกันเข้าไปนะครับพักผ่อนหากำไรสู่ชีวิตกับภาพยนตร์เรื่องนี้ครับบ่เห็นบ่แมนบ่มีบ่เสือกัดยักขวมยักไก่คำนี้ครูสลาได้มอบให้นะครับกับภาพยนตร์เรื่องค่ายอโดยการรวบรวมของตัวท็อปๆนะครับของวงการหมอลำอีสานบ้านเฮานะครับหลายๆวงนำโดยแม่นกน้อยนะครับพ่อเอกระเบียบวัฒนศิลป์ พ่อวิรพงศ์ นะครับศิลปินผู้ไทยแล้วก็หลายๆวงหลายๆคนนะครับ แล้วก็อินฟูอีสานคนดังทั้งภาคอีสานเฮานะครับรวบตัวกันเทิงศิลปินดารานะครับนำโดยพระเอกนฤพลพระเอก700 ล้านนะครับที่เพิ่นสำเร็จก็คือสัปเหร่อนะครับมาเล่นเรื่องนี้ก็เป็นพระเอกค่ายอ้อยเฮานะครับฝากไว้นำเด้อพี่น้อง 17 กรกฎาคมนะครับตอนนี้ขอบคุณที่พี่น้องเขามาขอสติกเกอร์หลายโอ้ยแต่ราคาสติกเกอร์กับเบิ้ลหลายแสนแล้วนะครับพี่น้องใส่พื้นที่ในการโฆษณา ตอนนี้ทีมงานโตเกียวมิวสิกครับเดินทางมาฮอดแล้วนะครับรอสิขึ้นเวทีแล้วหรือสำหรับผู้ใดเดินทางมาบ่ฮอดจอดมาถึงหน้าเวทีครับเรามี ระบบกลุ่มปิดรับชมออนไลน์ นะครับนั่นก็คือซื้อบัตรจองตั๋วกันเข้าไปเลยครับทักไปที่ซื้อบัตรออนไลน์สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับหรือเพจลำเพลินโชว์ครับพี่น้องครับบัตร139 บาทพี่น้องมาเมืองหนางาน120 บาทเท่านั้น ศิลปะอีสานบ้านเฮาครับบ้านแพงตำบลแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามขอบคุณไปยังผู้นำชุมชนนะครับบ่ว่าจะเป็นท่านกำนันนะครับท่านนายกอบตนะครับพ่ออำนวยท่านกำนันสุระนะครับแล้วก็ท่านนะครับผู้ใหญ่บ้านทุกๆหมู่บ้าน ท่านผู้ซอยนะครับรวมไปถึงอบต ทุกๆท่านแหละครับเมื่อนี้ก็ถือว่า นะครับสาวน้อยลำเพลินโชว์หรืออีกวงหนึ่งของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับมา สร้างความสุขให้พี่น้องบ้านแพงเฮาเมื่อนี้สัตว์เสียงไปรบกวนพี่น้องภายในบ้านก็ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อนานที่ปีหนนะครับบ่แน่ครับสาวน้อยเพชรแพงเฮาอาจสิมาปิดฤดูกาลอยู่นี่ก็ได้ เสาร์ที่ 28 มิถุนายนนะครับ มาพ้อกันอีกที่กับการปิดฤดูกาลของสาวน้อยเพชรบ้านแพง บัดนี้เป็นวงใหญ่วงหนึ่ง นะครับ ปะทะโตเกียวมิวสิกอีกรอบนะครับเราก็จะมีสิ่งแปลกไปให้พี่น้องเบิ้ง นำโดยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์วันนั้นนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวนะครับ เขาก็สิเปิดกลุ่มปิด แต่ว่าวันนี้นะครับพี่น้องครับคนไหนที่มาว่าหอดจัดมาถึงนะครับเขาชมในกลุ่มปิดได้เลย เอาตอนนี้นะครับรอจากหน่อยนะครับรอประธานที่จะกำลังเดินทางมาขึ้นกล่าวเปิดงาน ขอบคุณไปยังกำนันวิรัตเนาะนะครับ ขอบคุณไปยังท่านนะครับปัจจุบันนะครับท่านกำนันวิรัตถุงอิล่านะครับ ตอนนี้ทางด้านผู้หลักผู้ใหญ่ครับกำลังทยอยเดินทางขึ้นมากล่าวเปิดงานนะครับรอสักครู่วันนี้อยู่น้ำกันจนสอดแจ้งจัดปังแท้แน่นอนนะครับฝากผลงานการแสดงของฤดูกาลสิไปสิบ้านี่แหละพี่น้องครับ ศิลปินเก่าไปใหม่มาแต่ว่าองค์กรเรายังยึดมั่นพร้อมที่จะพัฒนา นะครับปีต่อปีนะครับฉะนั้นฝากผลงานครับฤดูกาลหน้ายิ่งใหญ่แท้แน่นอนนะครับอันนี้ไปฤดูกาลแล้วฤดูกาลหน้าสิมีการปรับปรุงหลายสิ่งหลายอย่างครับพี่น้องครับ ฝากไปถึงเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานนำสุขุสุขคนกันแล้วกันครับไม่ผิดหวังแน่นอนทั้งสาวน้อยหนึ่งสาวน้อยสองเนาะนะครับ
อ้อนะคือครูผู้ล่วงลับไปแล้วที่มีจิตเมตตาสูง